กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอยู่ในเกม อะไรนะลิลิโป้ลิโป้เนโป้โปตี้อะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออกเหมือนกันนะ แต่ผมที่ผมไปอ่านมาก็ประมาณแบบ ลิโป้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  กูมาคนเดียวไอ้เหี้ย ไปเลยแล้วกัน คนเดียวก็เฟี้ยวได้แค่นั้นแหละ เฮ้ย เออคือผมต้องบอกคร่าวๆก่อนเลยนะครับว่า กูรู้ เอาง่ายๆคือเล่นเป็น เล่นเป็นอยู่ พอพอได้ พอได้ ไปแบบพอรู้คร่าวๆ พอรู้คร่าวๆ เออ พอรู้คร่าวๆ นี่นะครับ quest ที่หนึ่งก็แบบ ก็คือให้เราเก็บให้ถึงยอดไอ้เจ็ดพันนะครับ เจ็ดพันห้า นี่แบบมันก็เป็นเกมชิวๆแค่มาขโมยของครับมันไม่มีอะไรหรอก อันนี้อะไรอ่ะ มันคือ มันคือที่ไหนวะเนี่ย แลบ ตัวอะไรวะเนี่ย ไก่เหรอ อันนี้คือไก่เหรอ
A few moments later.
สวัสดีครับ What the fuck โอ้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 เปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้ เอ่อเดี๋ยวต้องไปเอารถเข็นมาใช่ไหม ตอนนี้เก็บได้ สองพันแปดกู ตัวเหี้ยเลยวะเนี่ย อันนี้อะไร โน้ตบุ๊กเหี้ยสองพันสามว่ะ มันเปิดหน้าจอไอ้ขาวเดี๋ยวกูเล่นเกมได้ไหมเนี่ย
A few moments later.
ตอนนี้เรามีสามพันสี่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องหามาอีก โอ้โห เยอะ อันนี้คือเรียก มัน มันเรียกเป็นพันบ้างหรือมันเรียกเป็นสาม น่าจะเป็นสาม สามดอลนะ น่าจะนับเป็น น่าจะนับเป็นทีละหนึ่ง สอง สาม นี่น่าจะยังไม่ถึงพันด้วยซ้ำไอ้เหี้ย จนยังวะ เอาก็ต้องถึงดี เมื่อ เมื่อกี้มันก็ขึ้นหกร้อยนะ เนี่ย ถ้าอันเนี้ยมันห้าร้อย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นพันแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสามพัน เออ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สามพันดอล เหี้ย อันเนี้ยถึงไหม อึ๊บ อุ้ยถึงว่ะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ อุ้ย ลิง ไอ้ลิง ราคาหนึ่งพันบาทแต่กูทำให้เหลือเก้าร้อยแล้ว เท่าไหร่แล้วเนี่ยเอาโหผิดด้านนี่เหี้ย หกพันแล้วใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเดินหาอีกสักนิดนึง
A few inches later.
ไม่มีแล้ว ต่อไปก็ ต่อไปต้องไปห้องไอ้นั่นเหรอห้องที่มันเดินเข้าไปเมื่อกี้ ไม่มีหรอกไม่มีหรอก เราอย่าไปหยองเราอย่าไปหยอง ห้องนี้ยังไม่ได้ไปวะ อุ้ยยังไม่ได้มา อุ้ยมีลิง ลิง เสียได้แล้ว เจ็ดพันหกไปเลยสัตว์ไปดิ อยู่ป่าวะ ไม่น่าอยู่เนาะ อุ้ยสวย อย่างนี้ใช่ปะ ไงต่อ อะไรอะบวกบวกเงินอันนี้คือ หนึ่งร้อยบาทคืออะไรอะ คืออย่าง อุ้ย เฮียเกือบตายท่าน What the แล้วไงต่ออันนี้คือกูต้องไปยังไงต่อ เย่เสร็จแล้วไงต่อวะ กูดูคลิป กูดูคลิปมาไอ้สัตว์ กูดูคลิปมาครับ แบบพอเราไม่รู้เราจะแก้ทางยังไงเราก็แค่ดูคลิปเออ เราก็แค่แบบไปหาคนที่เขาเล่นเป็นแล้วเราก็ดูไงมันก็ง่ายมันก็ easy อ่ะ อ่าตรงนี้ผมรู้คือมันจะให้เราเอาของตรงนี้ไปใส่ตรงนี้ใช่ไหมเพื่อจะเอาไปใช้เกมต่อไปผมบอกนะ ผมจะต้องฆ่าผีให้ได้ ผมขอเลือกเป็นอันนี้ครับ กับดัก ผมบอกเลยใช้ดีมากแน่ๆอันนี้คืออะไรเนี่ย เฮียระเบิดลองเลย โว้ยเฮียอุ้ยใช้ได้นะ ดีนะดีนะ เอาไปด้วยเอาไปด้วยแล้วเดี๋ยวเราต้องเอายาไปด้วยนะครับ โบอุ้ยปราสาท มันคืออะไรอ่ะ เว้ย ปราสาทครับ อันนี้ อ่าไหนลองเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ย เพิ่มมาห้าสิบ อุ้ยสวยนะดีนะดีนะคมนะไอ้แจ็คคมนะ อุ้ย เชี่ยอย่าบอกนะกูอยู่ในฮอกวอตส์
Hold on, hold on, hold on, wait a second. Reparo!
กูใกล้แล้วแฮร์รี่พอตเตอร์ จะเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์แล้ว เฮ้ย เพชร อุ้ยสองพันหกเฮีย ใส่เลย คือแจ็คไม่สนคือแจ็คใส่เลย มีแค่เนี้ย เมื่อกี้เสียงอะไร กูจะไม่ไปห้องที่มีเสียงอย่างแน่นอน กูจะต้องหาที่นี่ให้ครบทุกซอกทุกมุม เพื่อไม่ไปห้องนั้น สุดท้ายกูก็ได้ไปเหมือนเดิมไอ้เหี้ย เอาไงดีวะ มันมีอ่ะ มีแน่ๆอ่ะ ไม่มีใช่ปะ อุ้ย อุ้ยไงอะมึงไอ้เหี้ย อึบอึบ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไม่มี เอ้ย พันเก้า เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เมื่อกี้มีชั้นสองด้วยนะ ห้าพันแล้ว ห้าพันแล้ว อุ้ย ลูกลิมิต อุ้ย ลูกลิมิตพันแปดนะเหี้ยโคตรแพงอ่ะ ลูกลิมิตอันใหญ่ แต่ก็ใหญ่สู้ของผมไม่ได้ เพราะของผมใหญ่กว่า อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย หกร้อยนะ อันนี้ห้าร้อย ยังไม่ครบอ่ะ มันยังขาดอีกนิดนึงอ่ะ ต้องขึ้นมาข้างบนจริงเหรอ อุ้ย อันนี้ยังไม่ได้เปิด ขอร้อง ขอร้อง ได้โปรด อื้อหือ ได้โปรดให้กูขึ้นไปข้างบน โอเคเลย เอ้ย มีอีกห้องนึง
Hello, motherfucker.
Surprise, motherfucker.
เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ คีน่าแม่งโคตรเหี้ย ตัวอะไรอ่ะ คีน่าแม่งแบบ หน้าโคตรเหี้ย หน้าแม่งดูไม่ได้เลยอะกูกลัวไอ้ กูออกไป ไปยังวะ ไปเร็ว ไปเร็ว อุ้ย ไอ้เหี้ย ถ้วยรางวัลโรนัลโด เอ้ย อุ้ย หนึ่งหมื่น กลับ กลับดิเหี้ย กลับดิ กลับทางไหนวะ กลับทางไหน โอ้ ว้า ไอ้เหี้ย เหมือนหัวใจจะวาย เหมือนน่าจะยังไม่จบนะครับ จาก จาก จากที่ผมไปดูมา อ่ะ กูยอมรับเลย กูไปดูมา มันเหมือนว่ามันจะมีสอง quest นะครับ เท่ากับว่า ไอ้เครื่องอะ เราต้องไปหาเครื่องแบบนี้ เครื่องใหม่ เพราะฉะนั้นกูยังต้องไปเสี่ยงอันตรายกับไอ้ ไอ้ตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนเดิมนะครับ ใช่ไหม เหมือนต้องขึ้นไปชั้นสองนะครับ ข้างล่างเนี่ย ห้อง ห้องนี้จำได้ว่ายังตรวจไม่ดี เดี๋ยวลองตรวจก่อน เผื่อจะมีของดีๆให้บ้างนะครับ เราจะได้ไม่ต้อง เสี่ยงขึ้นไปชั้นบน แต่เอาจริงๆชั้นล่างมันก็ไม่ปลอดภัยอยู่แล้ว เฮ้ย มีข้างนอกอะอะไรอะ มันมีข้างนอกด้วยอะ อย่าเพิ่ง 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 อุ้ย ห้องนี้ กล่องเยอะ กล่องเยอะ มีแน่ มีแน่ กูต้องเปิดมึงยังไงวะ อ่ะ อุ้ย แหวน เท่าไหร่ ขอเยอะๆ ขอแพงๆ เป็นแหวน ไหนๆมันก็เกิดมาเป็นแหวนแล้วอ่ะ เออ หกร้อย เจริญ อุ้ย เงิน โอ้โห เป็นปึกอย่างนี้มึงให้กูห้าร้อย เออ อ่ะ อุ้ย อุ้ย เจอแล้ว กูบ่นเมื่อกี้กูเจอเลย เท่าไหร่ เท่าไหร่ กดปุ่มก่อนครับ กดปุ่ม แปดพันเท่ากันครับ ราคาเท่าเดิม โอ้ย ขี้ ขี้แตกแล้ว มีตรงนี้ด้วยครับ ขอให้มีตรงนั้น ขอแบบ ขอหนักๆอ่ะ ขอของที่มันแบบ ราคาหนักๆอ่ะ กูจะได้ไม่ต้องกลับไปอีก ปึ๊บ โอ้โหย สุดยอด โอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันเห็นข้างบนปะ อุ้ย แก้ว แก้วพันสามโอ้ยเดี๋ยวมันจะไปวางอะไรข้างบนวะจบแล้วจบแล้วชีวิตนี้จบจบครับจบ จบแล้วครับกูต้องกลับไปแน่นอนเราเราต้องกลับไปแน่นอนครับ อุ้ยโหเฮียกองตั้งใหญ่ตั้งโตราคาหกร้อยเพิ่มมาร้อยเดียวตัวหนักอีกกูสกัดไม่ได้อีกอุ้ยตุ๊กตาตุ๊กตาหกร้อยอ่ะ โคตรจะแพง สุดท้ายครับเราก็ต้องกลับไปที่เดิมนะ อุ้ยข้างบน
แต่เราก็หา กันจนเจอ
กูเกือบตาย เมื่อกี้ผมเห็นของบนนะครับถ้าเกิดราคาไม่ถึง สองพัน น่าจะมีสิทธิ์อยู่ ชิ้นใหญ่ชิ้นโตเลยเด้ อุ้ย อุ้ยถึงถึงถึง ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆเลยนะ อึ๊บ เชี่ยแม่งกลับมาทำครัวเลยวะ มึงกลับมาทำไม กูไม่คิดถึงมึงเลย เออกลับไป อ่ะตอนตอนนี้คือผ่านนะครับชนะแล้วชนะแล้วเดี๋ยวให้เอาของไปวางครับ ไปเฮียวิ่ง รันเลยรันเลยรันเลย รันเลยเงี้ยรันเลย เสร็จแล้ว เหมือนจำได้ว่าต้องกลับไปห้องเดิมด้วยนะ คือกูแบบกูมากูมาตรงนี้แล้วกูจบตรงนี้ไม่ได้นะคือต้องกลับไปห้องเดิมเพื่อรับ quest เอ้ยเพื่อจบ quest นะครับ โอ้เฮียแล้ว นี่นะครับความยากมันอยู่ตรงนี้แหละกลับห้องเดิม ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เดินออกไปแม่งเดินมาพอดีเลยเหี้ย ไปไปออกไป ออกไป เหี้ยออกไป ออกไปเหี้ย ไปยังวะ ไปยังอ่ะ เมื่อไหร่มันจะไป เหี้ยไปยังนี้ ไปดีเด้อ กูรอนานแล้ว
A few moments later.
เฮ้ยมันไปแล้ว นี่แหละเวลาของกู ไปยัง ไปยังวะ ไอ้เหี้ยอะไรมันวิ่งกลับมาเนี่ย มึงจะเดินกลับมาทำไม กูไม่เข้าใจ เดินกลับไป กลับไปเหี้ย
Two hours later.
มันไปยังวะ กูรอนานนะ ไอ้เหี้ยมันกลับมาให้กูเล่นเลยยังไงวะ ไปเร็ว มันจะไปแล้วนะ ไปแล้ว ไปแล้ว โอเคครับ ไปแล้ว ไปเลยอ่ะ ไปไหนก็ไปอ่ะ คือปล่อยกูไปสักทีอ่ะ เออ ไอ้เหี้ย ต้อง ต้องอาศัยจังหวะว่ะ เพราะว่ามันน่าจะอยู่นานอยู่ เชี่ยจังหวะของกู นี่คือจังหวะของกู นี่คือจังหวะของกูครับ นี่คือจังหวะของกู กูรัน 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 กูกลับ กูกลับ ห้องอยู่ไหน ห้องอยู่ไหน กูรัน ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ย อย่า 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 อย่าสบตาฉัน โอ้ย ไอ้เหี้ยห้องอยู่ไหน ห้องอยู่ไหนอะ ห้องอยู่ไหน เอ้ย มึงขยันจังวะ มึงไปเร็ว ปล่อยกูผ่านไปเลย อุ้ยอุ้ยผ่านแล้ว ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว โอ้ย เส้นชัย เส้นชัยอยู่หน้า กด กด Let's go ผ่านรอบสองแล้ว เป็นการผ่านที่ค่อนข้างไม่ภูมิใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ ปิดคลิปอย่างนี้แหละ ก็คือแบบกูเล่นไม่จบด้วย อืม แค่นั้นแหละ Goodbye น้องๆ มีกระทะด้วย ไป